สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับแลงนี้เนาะครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมกับคลิป ทำแค็ปหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอาชีพครับผมเป็นอาชีพหลัก ของครอบครัวครับ ทำแค็ปหมูกรอบออกขายนี่แหละครับ ก็ค่ำคืนนี้ก็ เช่นเคยเช่นเดิมครับผม กับ ทำแค็ปหมูกรอบออกขายได้หมูมาจักโลล่ะครับมื้อนี้
13
ได้หมูมา13โลครับพี่น้อง นี่ส่วนหนึ่งครับผมอยู่ในกะละมังครับ ได้คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในกะละมังครับผม เอาหมูมากับมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น พองามนะครับพี่น้อง ก็คลุกเคล้า ให้เข้ากันเรียบร้อย กับ เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหนึ่งก็ เอาลง ร่วนนะครับ ร่วนเอาน้ำมัน ร่วนเอาน้ำมันออกครับพี่น้องส่วนหนึ่ง เสียงแม่บ้านเสียงกะละมังนะครับ ส่วนหนึ่งร่วนเอา น้ำมันออกครับผม ในการร่วนเอาน้ำมันก็ระวังเลยครับพี่น้อง ระวังน้ำมันกระเด็นใส่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ย่านน้ำมันเนาะ ก็ต้อง เก็บตัวเองแต่ก็เฮ็ดมานี่ก็ บ่กระเด็นหรอกครับผม เพราะแต่ว่าเฮาเฮ็ดถูกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่กระเด็นเด้ครับ แต่ก็มือใหม่หัดเฮ็ดก็ต้องระวังเนี่ยนะครับน้ำมัน ร้อนๆครับตอนเฮาร่วนนี่แหละ บางคนก็ต้องเทปตัวเองเนาะพี่น้องเนาะหาแนวมา ปิดมาบังเจ้าของ ผู้ย่านน้ำมัน ครับผม ก็ร่วนเอามันน้ำมันออกพุ่นละ เพิ่งน้ำมันครับบ่แม่นหน่อยแล้วครับพี่น้อง หมู13กิโลครับส่วนหนึ่งก็เอาลงไปร่วนนี่แหละครับอีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ ในกะละมังครับผม ก็ค่ำนี่ก็ หลายๆอย่างครับผม ก็ มาเฮ็ด นี่ครับ เฮ็ด ขนมไข่หงส์อีกครับส่วนหนึ่ง เสริมๆกันไปครับผม สร้างอยู่ในการคลุกหน้า กับปั่นครับพี่น้อง เหลืออีกส่วน นะครับ เมนูขนมไข่หงส์มือ ครับผมก็เฮ็ดไป ครับ ส่วนนึงก็แล้วล่ะครับ อู้ เก็บไปพุ่นครับ กลับมาต่อกับการรวนแค็ปหมูกรอบครับผม กับแม่บ้านผู้เก่าผู้เดิม คนสู้ชีวิต คนสู้ชีวิตแล้ว บ่ธรรมดาเลยครับ
มันโป่งไปดีแล่นที่ละทาง
เบิดมื้อกันนี่แหละครับ ตื่นขึ้นมาพักผ่อนกลางเว็นเนาะ ตื่นขึ้นมาก็งานหลักครับ คือการเตรียมวัตถุดิบมาทำของออกขายเนาะพี่น้องเนาะ
ผมทำก็เอาหมูมาให้
ทำสั่งเอาหมูมาให้ครับ มื้อนี้ได้ 13 โลครับผม ครับ หนังหมูได้ 13 โล
ไปหาหมอเราเฮ็ดน้อยลง
ครับ ก็เดี๋ยวก็ถึงเวลาหมอนัดอีกแล้วครับ ครับผม สู้ไปครับ ครับผม ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานระบบเสียงรากหญ้า กิตติพงษ์ Music นำเลยครับผมพี่น้อง ครับผม EP นี้ก็ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ครับผม กับการรวนแค็ปหมูกรอบนะครับพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับผม